ครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ แมววงโปนกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ย วันนี้แอดได้เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านลุน ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ครับ มีเรื่องกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงครับ แอดได้เดินทางมา คือมาตามความฝันพิทัศน์นะครับ อีกต่องวด พิทัศน์จะฝันได้ต่องวดนะครับ แอดเลยต้องมาตามต่องวด งวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับ งวดที่แล้วอาจจะหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่งวดนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ต่องวดเลยนะครับ อ่ะ และวันนี้นะครับ คลิป 2 ก็จะมีมาขอขมาหลวงปู่ที่จะอัญเชิญหลวงปู่สวงไปประเทศกัมพูชาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขอขันห้าขันแปดแล้วก็บอกบุญ FC นะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปตามความฝันพิทัศน์ก่อนนะครับ อ่ะ ไหนเนาะ พิทัศน์อยู่ที่ไหนเนาะ อ๋อ กำลังอยู่ที่นี่ เรามากระท่อมติดดินหลวงปู่นะครับ กระท่อมที่มีจอมปลวก อ่ะ สวัสดีจุงกะพิทัศน์ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จุงกะ สวัสดีแม่อวโคตรของที่ร้อยหลอ
เรามาอยู่ตรงนี้นะ ผิดบ้างถูกบ้างนะ งวดที่แล้วก็ไม่เป็นไร
งวดที่แล้วก็เฉียดระบอยมีเลย
คือพิทัศน์เราจะได้ คือเราจะมาตามต่องวดตลอดนะครับ พิทัศน์นะครับ
โอ้ย ไป
อ่ะ
เดี๋ยวนั่งก่อน ลุย
งวดนี้ฝันหรือยังพิทัศน์ อ่ะ ตามความฝันต่องวดเลย
ฝันแล้ว
ฝันว่าจะไหนงวดนี้อ่ะ
แล้วฝันแล้ว เล่าไม่ได้นะ ความฝัน
เป็นจังไหน
ครับ มันคิดไม่ออกเลยพี่ ตั้งแต่ตู่หายบาตรหายก็
อะไรหายนะ
เครียดๆ บาตรเก่าของหลวงปู่หาย
หายไปยังไง เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ อ่ะ
บาตรเก่าเมื่อวันที่ 27 เวลาประมาณบ่าย 3 โมง 32 นาที
ครับ
ครับ ก็ประมาณนี้แหละ พอดีก็เรียกเขาคุณโจรเนาะ คุณโจรเข้ามารถ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเข้ามา ก็เลยเดินไปที่กระท่อมแล้วก็ไปหยิบบาตร ทั้งๆ ที่มีญาติโยมกราบสักการะบูชาหลวงปู่กำลังกราบไหว้ประมาณสี่คนห้าคนอยู่เป็นมีแต่ผู้หญิง
ครับ
เขาก็เดินขึ้นไปแบบไม่บอกไม่กล่าวเลย คือเห็นคนคนนั้นนั่งเสื้อแดงก็ก้าวเข้าไปเลย จนคนนั้นเอียงมาแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็หยิบบาตร บาตรปกติผมจะมัดสายสิญจน์ แล้วก็ปรากฏคาดเอวของหลวงปู่จะมัดไว้อย่างแน่น แต่เขาดึงไม่ได้ก็เลยเอามีดตัด ตัดแล้วก็เอาลงมา เดินผ่านหน้าคนไหว้ คนไหว้ก็งงๆ อยู่ เลยเดินมาขึ้นรถ พอดีผมไม่ได้สังเกต มัวแต่พระธุดงค์มานั่งด้วย มาคุยด้วยว่าจะขอพัก ผมก็เลยบอกว่าพระอาจารย์ ช่วงนี้เด็กน้อยเขาติด ไอ้นั้นเยอะ
อ๋อ
เลย ยังไม่ให้พัก ท่านก็เดินไปแล้วถ่ายรูปไปก็ เห็นคนขายลอตเตอรี่สงสัยเขาเอาบาตรขึ้นรถไปลอตเตอรี่ก็วิ่งไปดู ก็ยังไม่ได้มาบอกผมผมก็กวาดกวาดแล้วก็เดินอ้อมไปเขาก็เลยบอก จะตามก็ตามไม่ทันก็ขับรถเร็วมาก ครับก็ ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยสบายใจ
จำได้ไหมคนที่ขโมยจำได้ไหม
จำได้ครับ
จำรถจำได้หมดมิด
เพราะมีกล้องจับภาพอยู่ก็จำได้อยู่เห็นหน้าอยู่ก็อยากให้เขากลับตัวกลับใจให้เอามาให้หลวงปู่คืน
อ๋อ
เพราะ ไอ้โจรมันมีลูกเล็ก ก็อายุประมาณน่าจะไม่ถึงปี ขวบ ประมาณนั้นแหละ
โจรมีลูกเล็กอีก
ครับ <laughs> คนนี้เคยมาบ่อยอยู่ก็4-5
แต่เคยแสดงว่าคนนี้เคยมาประจำ
ครั้งมาทีไรก็ไปจับขาลูกไปจับบาตร ทุกครั้งแต่ผมก็ไม่นึกว่าเขาจะเอาไป
เอาบาตรไปทำอะไร
ก็ไม่ทราบหรอกเพราะเขาคนนี้เขาชอบเล่นของอย่างงู้นอย่างนี้เป็น
อืม
คือทุกอย่างเลยเขาจะมีTikTok ให้อะไรนะ
โอ
TikTok
้
ให้เขาดูดวงดูโชคชะตาว่าเขาก็อวดของอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยเอาบาตรเก่าหลวงปู่นะจะเอาบาตรเก่าหลวงปู่ไปลง TikTok ให้คนนับถือ
ครับ
ครับ
อืม
ถ้าวันนั้นอันนี้ก็พูดต่อหน้าหลวงปู่เลยวันนั้นถ้าผมดู กล้องวงจรปิดกำลังเอามาเนี่ยผมอาจจะคิด สั้นหน่อยอาจ จะทำให้ผมก็เขานั่นแหละ
อืม
พอดีก็หลวงปู่น่าจะไม่ให้ทำบาปผมเลยนึกได้ว่าหลวงปู่น่าจะเห็นเขามีเด็กน้อยลูกน้อย แฟนก็น่าจะ ไม่อยู่ด้วยเลยถึงเห็นมาสองคนปกติจะมา สามคนพ่อแม่ลูกแต่ช่วงที่เขาขโมยผมดูกล้อง มาแล้วก็คนขายลอตเตอรี่บอกว่า มาแค่สองคนลูกร้องอยู่บนรถแงกงองแงกงองอยู่ตั้งนานผมก็ไม่นึกว่าเขาไปหยิบเอาบาตร นึกว่าเขามากับผัวเมียแต่ก่อนก็ไม่รู้ว่าเขามาด้วย พอดูในกล้องก็เห็นรถเขาถอยอย่างเร็ว
อืม
แต่กล้องขนาดมีกล้องอยู่สองก็ยังไม่พออีก ยังดูไม่ทั่วถึง
ครับก็
ครับ
ให้เขาเอามาคืนเนาะ
ครับอยากให้เขาเอามาคืนอยากให้เขากลับใจสักนิดนึงครับ
เพราะว่า แต่ถ้าเขาไม่เอามาเราก็ต้องให้
ครับก็ให้ผู้ช่วยเขาจัดการ
เขาจะเอามาเองหรือว่าจะให้เอาให้ตำรวจไปลากเอามา
ครับ
ก็ต้องอย่างนั้นนะเนาะโอ้ของหลวงปู่ใครก็ยัง
ก็ ครับ
จะทำดีหรือไม่ดีของหลวงปู่ไม่ควรเอาไป
ครับ คือบาทนี้จะเป็นบาท
อันนี้ทะเบียนรถจำได้
จำได้ทะเบียนรถ
ถ้าจำได้ทะเบียนรถคือจำเจ้าของได้หมดเลยครับ
จำทั้งทะเบียนจำทั้งคนรู้จักคนรู้จักหมด
นะอืม
เมื่อวานก็ ท่านผู้ช่วยเข้าในเมืองก็เห็นอยู่ในเมืองและผู้ช่วยก็จอดรถและไปเคาะประตูบอก จะคุยกับเขาว่าจะเอาบาตรมาคืนไหมอย่างงู้นเขาก็รีบเอาลูกใส่ข้างหน้าแล้วก็ขับรถไปอย่างเร็ว
อืม
ครับ ผู้ช่วยมาที่กระท่อมเลยหลวงปู่ว่า
อยู่ อยู่แถวไหนจังหวัดไหนศรีสะเกษเนี่ยปะ
อยู่ โอ้บ้านอะไรนอนลืมแล้ว
อืมแต่น่าจะศรีสะเกษ
บ้านอะไรบ้านจอกบ้านจอกนี่แหละบ้านจอก ไอ้ ตำบลห้วยตึกชู
โอ้
อำเภอภูสิงห์
อ๋อบ้าน ภูสิงห์ศรีสะเกษเราเนี่ยนะครับอ่ะ
ก็อยู่แถวๆนี้แหละ
ก็ไม่ควรเนาะของหลวงปู่อะไรที่ทุกคนมากราบไหว้ไม่ควรที่จะเอาไปแล้ว
ครับ เขาก็ คนที่เขาสักการะเขาก็บอกเยอะอยู่แต่ผมใจผมอยู่กับหลวงปู่ผมก็ยังเห็นใจเขาอยู่
ครับในบ้านมีอะไรบ้างพี่ทัศน์ไม่มี
อะไรนะพี่
ในบ้านมีเงินมีอะไรไหม
ในบาทก็มีปัจจัยแต่ปัจจัยคือบาทนั้นจะเป็นบาทเก่าหลวงปู่ก็จะทะลุข้างๆไอ้ด้านล่างแต่ผมก็เอาขันไปรองไว้ข้างล่างเวลาเขาใส่ปัจจัยไปก็อยู่ในขัน แต่เขาไปหยิบเอาเฉพาะบาทเก่านี้จะเป็นบาท หลวงปู่นานแล้วแต่มันวางไว้ในโพรงหินแต่ก่อนก็จะทะลุข้างล่าง
ครับ บาตรเก่านี้ถ้าเป็นบาตรทะลุเนี่ยถ้าเอาไป เขาเรียกว่าคนเล่นของก็จะเอาไปฝังตามบ้านตามอะไรให้บ้านแตกแยก
ครับ
แตกสลายขาดหรือวัดก็ได้ ถ้าใครเอาบาตรไปฝังไว้หรือเอาของฝังไว้ก็จะ ทำให้ ชิบหายไววอดนะ จริงอันนี้จริงนะถ้าเขาไปทำ
ครับ
อันนี้บาตรหลวงปู่ก็เอาไปไว้ในบ้านเอาไม่ได้หรอก
ครับ
เดี๋ยวก็แตกแยกหมดเดี๋ยวก็ไปหมดครับเพราะบาตรเก่าหลวงปู่ด้วยเป็นบาตร เอาไว้ในบ้านไม่ได้เดี๋ยวก็ ชิบหายไววอดหมดนะครับ
ครับนี่แหละผมถึงให้เขาตัดสินใจ คือบางทีเราอาจจะหน้ามืดไปหน่อยอยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ไป ก็หยิบก็เลยให้โอกาสเขาดูสักพักหนึ่ง
ครับไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเอาไปแบบนี้อ่ะไม่เอาเป็นเรื่องเลขดีกว่าพี่ทัศน์จำได้แล้วไม่ยากไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวเขาเอามาคืนนะ
<laughs> ครับ ครับก็
อ่ะ
อันนี้ผมขอไม่เล่าความฝันดีกว่าน้องงวดนี้เดี๋ยว
เรื่องเลข อ่ะเลข เอา
ใกล้ๆจะออกก่อนก็จะเล่า
ที่ไปที่มานิดๆหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ อันนี้ที่ไปที่มาก็คือฝันว่า คนมา ให้วัดถนน
อ๋อ
ที่เขาทำถนนทุกวันนี่แหละ
ครับ
ครับวัดถนนว่ากีเทอร์เพลานี่ยังหน้าคือในความฝันจะพูดเป็นภาษาเขมรแต่มีคนมาที่กระท่อมเยอะ เยอะมาก
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่างบประมาณประมาณด้มกีเทอร์เพลาประมาณด้มก็ถามอย่างนี้ ถ้าภาษาไทยเราก็งบประมาณเท่าไหร่เขาทำทาง แล้วก็ผมก็บอกว่าประมาณ400ไป425,000
ครับ
ครับผมก็เลยเขียนตัวเลขแต่ผมไม่ได้ใส่เลขศูนย์ผมเอาเฉพาะข้างหน้า425,000แต่งบประมาณจริงๆ480,000 480,000ถ้วนอันนี้งบประมาณจริงๆเพราะผมดูในหนังสือ เมื่อเช้า
ครับ
<laughs> ครับก็เห็นคนมาเยอะอยู่ในกระท่อมก็
โชว์เลยได้อ่ะ
ถนนหนทางที่เข้ามากระท่อมนี้ก็อาจจะ คอนกรีตก็อาจจะเป็นปีหน้าช่วงนี้ก็เห็นพลุก่อน
อันนี้ เห็นคลุกกัน
ครับก็ฝันเกี่ยวกับถนนช่วงนี้
ปีนี้เห็นคลุกเนาะ อ่ะ โชว์หน่อยพี่ท่านอ่ะ
โชว์นิดนึงเนาะ
โชว์ FC ดูนะต่องวดเลยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตด้วย ออดอดเดดอายุก็เยอะแล้ว คุณมณี
อ๋อ
ดูก่อนอย่าเกาหัว
อ่ะ หันมาเรื่อยๆ อ่ะ หลายกล้องจัด อ่ะ หลายช่อง อ่ะ สี่
425 182 ครับ
อ่ะ สี่แคปหน้าจอนะ ตอนนี้มีสี่ห้าช่องนะครับ
ครับ ถ้าที่ผมบอกงบประมาณถนนก็จะมีลงมาแบบนี้เด้อ ลงมาแบบนี้ 480,000 480,000 ก็คือ 84
ครับ
ครับ นี่เป็นงบประมาณจริงๆ แต่ในความฝัน มีงบประมาณที่คนถามผม ผมบอกว่า 420,000 เอ้ย 450,000
ครับ
ก็เลยตีเป็น 425,000 ลืมหมดแล้ว ล็อกออก
ก็เอาตัวเลขเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้
เอาตัวเลขเลย ผมไม่ มันพูดตรงๆ คือคิดมากหน่อย
บาทหายนี่คิดมาก
ครับ
แต่ถ้าเงินหายไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อยคิดเท่าไหร่
ครับ ไม่เท่าไหร่พี่ เงินหายไม่เท่าไหร่ แต่บาตรโบราณเนี่ยผมคิดจริงๆ จนนอนเครียด ถามว่าที่กระท่อมละสังขารมีคนถูกไหม งวดนี้ถูกครับ
ครับ
รางวัลที่ 4 ประมาณ 10 ใบ
รางวัลที่ 4 10 ใบเลยนะครับ
รางวัลที่ 4 10 ใบ แผงที่อยู่ข้างหน้ากระท่อมเรานี่แหละ
ครับ
ครับ แล้วก็เลขท้ายสองตัวก็ประมาณ 10 ใบ ครับ
แผงที่อยู่นี่นะ
ครับ
ครับ อ๋อ
ก็ใครอยากถูกอยากรวยก็มา อันนี้ไม่ได้โฆษณาคนขายลอตเตอรี่เด้อ ครับ ก็บอกเขาที่เขาถูกจริงๆ ครับ ก็อยู่ในบ้านโชคนี่แหละ ครับ
ก็เป็นบารมีของหลวงปู่เนาะ
ครับ บารมีหลวงปู่ก็ได้เยอะอยู่
ครับ
ก็เมื่อวานก็มีคนมาแก้บน ก็คนในหมู่บ้านที่เขาถูกสามตัวสองตัว เด็กน้อยเขาจุดธูป จุดธูปก็ถูก 79479
อ๋อ ครับ
ครับ ก็หลายช่องที่มาวันนั้นก็เยอะอยู่ แต่ผมจำไม่ได้ว่าช่องไหนบ้าง
ครับ เอา
จำได้แต่ทิศพันธ์ แล้วก็
ทีมงาน
ทีมงานทิศพันธ์ ช่องมณีแชนแนล แล้วก็ปาโย ลุงไก่ จำได้แต่แค่นี้ที่เข้ามา
ครับ
ก็ทิ้งไม่ได้ ช่องทุกๆ ช่องที่มากระท่อมละสังขารก็ขอบคุณที่มาถ่ายทำ แล้วก็บางทีผมก็อาจจะเล่าความฝันยาวบ้างสั้นบ้าง ก็คือนอนก็ฝันทุกวันแหละ แต่ไม่เกี่ยวกับตัวเลขก็เลยไม่เอา แต่เมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวกับตัวเลขที่ทำถนนนี้ ก็เลยเอามาโชว์ให้ FC ได้ดูได้ชม
อ่ะ โชว์อีกนิดหนึ่ง เผื่อเขาไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้เนาะ
อันนี้ก็ฝันว่าทำถนนก็ประมาณนี้เด้อ ผมไม่เล่าต่ออีก มัน ผมเล่าไม่ออกหรอก
อ่ะ เผื่อไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้
ครับ อันนี้ช่องขุมทรัพย์พญานาคก็
สาธุ
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
ลุงไก่แชนแนล อ่ะ
ลุงไก่แชนแนล ป้าโยโคราช แล้วก็คุณพี่มณีๆ
หน้าเดิม
หน้าเดิมๆ
ก็จะเป็นสาย ทีมงานก็จะเป็นสายหลวงปู่สวงนะครับ ต่อไป
ครับ อันนี้ก็จะเป็นสายหลวงปู่สวง
เดี๋ยวจะพาไปลงเขมรให้หมด <laughs> ขอบคุณพี่ทัศน์มากด้วยงั้น
ครับ อันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็เลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ก็เป็นแนวทางให้ทุกๆ งวดนั่นแหละ ถึงแม้ว่ามีผิดบ้างถูกบ้าง แต่ผมก็ต้องเผยแพร่ตัวเลขให้ FC ได้ดูได้ชม ถ้าชอบเราก็จัดไป แต่ถ้าไม่ชอบเราก็ดูแล้วก็กดถูกใจให้แอดมินได้มีกำลังใจ เพราะช่วงนี้ก็บางคนก็ช่องแงวไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูชม แล้วก็ขอให้ท่านร่ำรวย อยู่ดีมีสุข ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดสมความปรารถนา หลวงปู่สวงปกปักรักษาคุ้มครองดูแลครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณพี่ทัศน์ครับ
ครับ